นี้เรามาดูการไล่น้ำนะฮะ ไล่น้ำคือน้ำบ่อ อันนี้อาจจะยังไม่เวียนนะฮะ อันนี้เราเปิด นะฮะ อันนี้เวียนแล้วนะฮะ เกจขึ้นนะฮะ แรงดันขึ้นสูงแล้วอันนี้น้ำจะออกที่บ่อ แล้วนะฮะ อันนี้ฝนจะตกหน่อยๆนะฮะสังเกต ให้น้ำจะเวียน นะฮะ อันนี้เรามาดูว่าวิธีถ้าสมมุติเราสูบไม่ขึ้นนะฮะเราสูบไม่ขึ้นเราจะทำยังไงนะฮะ แล้วก็อันนี้เราก็จำลองว่าเราก็ปิดน้ำก่อนนะฮะ วาล์วนี้เราก็ไม่ยุ่งนะฮะเราเปิดไว้ทั้งสองตัวอันนี้จะเป็นสูบ อันนี้จะเป็นสูบล่างใต้บ่อ อันนี้สูบปากบ่อนะฮะ เราไม่ต้องปิดต้องเปิดเราเปิดไว้อย่างนี้นะเราไม่ยุ่งอะไรนะฮะ เราก็จะเปิดน้ำมานะฮะ เปิดน้ำมา เปิดสายยางน้ำมานะฮะ เราก็มาทำการ เปิดตรงนี้นะฮะเอาที่กรองขยะออกนะฮะ แล้วก็สายนี้เสียบเข้าไปข้างในรูข้างล่างมันมีรูเล็กๆอยู่นะสังเกตจะมีรูนะฮะเสียบเข้าไปนะฮะ เสียบเข้าไปแล้วผ้านะฮะผ้าชิ้นบล็อกให้ดีนะฮะ บล็อกให้แน่นเลยนะฮะไม่ให้น้ำออกมานะฮะ อันนี้เราก็ แต่ผ้านี้จะต้องใหญ่ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันถูกดูดหลุดเข้าไปนะฮะผ้าชิ้นต้องใหญ่ๆ นะฮะเราก็บล็อกไว้ นะ สมมุติเรา บล็อกได้ที่แล้วเราก็จะไปเปิดฝาตรงนู้นดูนะฮะ อันนี้สมมุติเราบล็อกได้ที่แล้วพอประมาณนะเราก็คาไว้งี้เลยนะฮะ แล้วก็มา ดูจุดนี้นะฮะ ถ้าบล็อกได้ที่นี่คือเราเปิดฝาที่น้ำจะดันขึ้นมาเลยนะฮะเดี๋ยวลองเปิดดูนะฮะ ค่อนข้างแน่นนะฮะ นี่ถ้าบล็อกได้ที่น้ำเขาจะดันขึ้นมาเนี่ยสังเกตน้ำจะดันขึ้นมาอันนี้คือบล็อกยังไม่แน่นมากนะฮะน้ำจะดันมาช้านะฮะ เกจจะล้นช้านะฮะ อันนี้ลูกยางน่าจะเปื่อยนะฮะลูกยางที่ขอบ นะสังเกตเปื่อยนะฮะพอน้ำล้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ปิดให้แน่นเลยนะฮะ นี่เราก็เปิดปั๊มได้เลยนะฮะ แม้จะดูดขึ้นแล้วฮะแม้แรงดันมาแล้ว นะเข็นขึ้นฉีกบนแล้วนะฮะ เราก็ไปเอาผ้านั้นออกนะฮะก็เสร็จแล้วนะฮะ เอาผ้าปิดน้ำนะฮะ แล้วก็ปิดน้ำนะฮะปิดน้ำอันนี้ นะฮะ แล้วก็เอาผ้านี้ออก นะฮะเราไปดู ก็จะเสร็จแล้วนะฮะอันนี้ เดี๋ยวลองดูนะฮะ สมมุติถ้ามันยังไม่ขึ้นอีกเราก็เปิดฝาตรงนี้นะ แต่เราต้องเปิดน้ำไว้นะฮะอันนี้ นะน้ำนี้มาแล้วนะฮะเห็นไหมฮะน้ำแรง ขึ้นมาแล้วนะฮะล้นแล้วนะฮะ ถอดขยะทิ้งหน่อย นะแล้วก็ น้ำจะแรงดันขึ้นมานะ ฮะเราก็เปิด นะฮะ เห็นขึ้นแล้วนะฮะ น้ำขึ้นเรียบร้อย ที่เหลือเราก็ปิดน้ำแล้วก็ชักสายยางออกมาใช้ได้แล้วนะฮะ